ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
อืม
เอ๊ะไอ้บอย
อะไร
มึงไม่ปิดวะเนี่ยโอ้ยแล้วมึงเปิดแล้วไม่ปิดเปลืองค่าไฟไหมเนี่ย
เออ
โอ
ขอโทษเมื่อคืนเผลอห้ลับอืม
กูก็ง่วงเหมือนกันเนี่ยแม่งเอ้ยแล้ววันนี้เราเราต้องไปไหนวะ
ว่า ไม่รู้ว่าเห็นบอกผู้จัดการบอกว่ามีนัดพิเศษมีเหมือนมีใครมาหาเป็นพิเศษไม่รู้ดิ
ใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้หาอะไรกินนะหิวโอ้ไม่มีแต่แอปเปิลทองที่กูสั่งมา
เออเออเพื่อนกูง่วงหมดเลยว่ะไอ้ยออกเฮ้ยวันนี้เราออกไปหาอะไรกินกันไหม
เออ ไปไปไป
ไปไปไป
เออ
เฮ้ยบอย
ฮะอะไร
คนดังเพื่อนคนดังคนดังคนดัง
เออเออพวกเนยใช่พวกที่ผู้จัดการที่พูดถึงหรือเปล่าที่มีนักแสดงมีฝีมือและในการต่อสู้
เออ เออเออใช่ครับพวกผมเองครับ
ครับผมเออพอดีฉันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะเออพวกนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เออครับอ่ามีมีอะไรครับ
พอดีคอมพิวเตอร์ฉันอะที่เขาบอกว่าทำไอรอนแมนอะเออที่พวกนายเชื่อกันนะ
อ๋อ
เกิดการคลุ้มคลั่งหรือเสียขึ้นมาฉันควบคุมไม่ได้อะ
อ้าวแล้วทำไงอะครับทีนี้
ฉันอยากให้พวกนายไปจัดการหน่อยนะ
เอาพวกผมจะจัดการยังไงเหรอครับ
ไม่เป็นไรฉันเตรียมชุดเกราะไว้บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว
เออเฮ้ยบอยโทนี่สตาร์คแล้ว
อืม
เออแล้วผม
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องค่าเครื่องบินนะฉันเตรียมตั๋วให้เรียบร้อยแล้วจองขึ้นเรียบร้อยแล้วโหในกล่องนี้เลย
อืมกำลังจะถามเลยอ๋อมึงหยิบไปแล้วเหรอเฮ้ยมีเกะ
ไอ้นี่ โอ้ย
แล้ววะแป๊บนึงเพื่อนนี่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 เขามีแถมด้วยวะอะไรวะเฮ้ยตัวสามล้านเลยเหรอวะโคตรดี
เออเออยังไงก็ช่วยฉันหน่อยแล้วกันนะถึงจะไม่เป็นค่าตอบแทนแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องรักษาตัวเพราะว่าเพิ่งโดนหุ่นเล่นงานมา
ได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้แน่นอนครับ
นายต้องระวังหุ่นตัวใหม่ของฉันเป็นพิเศษเลยนะโดยเฉพาะมาร์คห้าสิบแปดเอ๊ะไม่ใช่แปดสิบห้า
โอ้โหอุ้ยตัวล่าสุดเลยนี่หว่า
เอ้ยงั้นไปเรียกนายปะ
เออต้องมีคนช่วยแล้วว่ะงั้นผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมมาหาอีกทีนะครับ
ได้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 
ครับผม
ครับผม
โอ้ยบอย
คนดังว่ะ
สามล้านสามอันพอดีว่ะ
เออ
ว่าแต่บ้านมาอยู่ไหนวะ เอาทางนู้นทางนู้น
อยู่ตรง โซนนู้นนะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าหิวว่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้นี่นี่เพื่อน
อืม
นี่ โทนี่สตาร์คให้มาด้วยใช่
รถทองอีกแล้วเหรอ กินกินกินทุกวี่ทุกวัน
<laughs> กินจนกล้ามขึ้น ไม
เออ่ ไม่
ไม่
อยากอาบน้ำ
เออ
เอ้า
เออไปกินบ้าง
บ้านนู้น <laughs> ไอ้บอยเออ
อันนี้บ้านนี่ข้าว
อะไรกันเนี่ย
อะไร
ไม่
แล้วไปทำอะไรบ้านบ้านคุณ
มา
เร็ว
ก้าวเหรอ
ไออาบน้ำยัง
ฮะ
อาบน้ำอาบน้ำเร็วๆอาบน้ำ
อาบแล้วอาบแล้ว
อาบ
มาไม้ดมก่อน
เฮ้เดี๋ยวใจเย็น
อาบแล้ว
ไหนดูคนบ้านดิอืมรกหมดเลยอะไมโอ้โห
เออ
โลกอะไรยังไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรเนี่ย
เออเฮ้ยมามามาลงมานี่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 
บอยเข้าเรื่องเลยก็ได้
ฮะ
เชื่อป่ะเชื่อ
ไม่เชื่อ
คนคนรู้
<laughs> ยังไม่ทันถามบอยมานี่ก่อนเพื่อน
ว่า
รู้รู้จักโทนี่สตาร์ปะ
อ่ะ ที่เขาหล่อๆปะ
เออใช่ตอนเนี้ยเขาอยู่หน้าบ้านเรา
เออ ไหน
นู่น
ไหน
นู่นนู่นนู่น
ไหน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 
มานี่ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่
อ่ะ
ทางนี้
ไหน
คือเอางี้มาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ตัวจริงปะ ตัวจริงปะหรือคอสเพลย์หรืออะไร
ตัวจริงดิ
ตัวจริง
อ่ะ
ไหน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 
พาไปดูเลยพาไปดูอ่ะ อีขัดใจเหรอ
เร็ว เร็ว
เออรู้แล้ว
เร็ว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 
มันรีบไปไหนเนี่ย
เร็ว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 อยากเจออยากเจอเร็ว
นี่ไง
นี่ไง คือมีส่วนตัวเขาน่ะทำชิ้นส่วนตัวเขา
ไหนอ่ะ อ่ะเอ๊ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับ
เออตกลงกันแล้วเหรอ
เออเออยังไม่ได้ไปครับ
เอาเหรอ
ชอบมากชอบมาก
<laughs> ไม่ไม่
เออแล้ว
ชอบมากชอบมากชอบมาก
สรุปยังไงล่ะ
อ่าเดี๋ยวพวกผมไปกันสามคนนะครับ
เออได้ได้ได้ค่าตัวก็น่าจะพอสินะ
ไปไหนกันวะ
ครับผมพอแน่นอนครับผม
ไปไหนอ่ะ
โอเคขอให้ผมเทพเจ้าคุ้มครองพวกเจ้านะ
ครับ
ครับผม
คำสมิดา ไปไม้มานี่
ไปไหนอ่ะ
ไหนก็มาละเข้าเรื่องเลยแล้วกันคือคืองี้ไม้
มานี่
อ่า
เออมีอะไรเหรอ
คือ
เออไม่มีแล้ว
ไม่ไม่มีเลยครับคือน้องน้องสาวผมเขากำลังคลั่งไคล้กับพี่โทนี่ครับ
ไอ้
โอ้หลังจากที่สู้เสร็จเดี๋ยวฉันจะให้ลายเซ็นเหรอ
โอ้โห
โอเคโอเคมาเร็วพี่นีไปลูกเฮ้ยเฮ้ย
บอย
อ่ะอ่ะเข้าเรื่อง
มีอะไรอ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะเหรอ
ยังไม่ทันเข้าเรื่องเลย คืออย่างนี้คือ
ว่า อ๋อ
พี่กับบอย
อ๋อ
ยัง
อ๋อ
ยัง พี่กับบอยออกมาจากบ้านแล้วเจอพี่โทนี่แล้วเขาบอกว่าให้เราอะไปบ้านเขาไปจัดการ
ไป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 บ้านเขาอยู่ไหน
ฟังก่อนไปจัดการหุ่นยนต์ที่แบบว่าคอมพิวเตอร์เขาเสียมันกลายเป็นร้ายแทนอะจากดีอะ
อ่ะ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไอรอนแมนเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรพี่เขาหล่อให้อภัย
มุ้ยมันยากเลยนะเว้ย
เฮ้ย ดิมเดี๋ยวเดี๋ยวไอหุ่นยนต์ที่ว่าถึงนี่จาวิสหรือเปล่าน่าจะจาวิส
ใช่ใช่ใช่ ว่าแต่ สนามบินใช่ไหมเราต้องไปรอที่สนามบินใช่ไหม
อืม ใช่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 
ใช่ใช่เครื่องบินไปไปเร็ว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 
โอเคไปไป รีบไปเลยดีกว่าไป ทำไมเขาต้องมาวันที่กูรถพังด้วยวันนี้อ่ะ
เร็วเร็ว
นั่นเลยสิ
โอ้
มาถูกวันซะด้วย
ไปไป
เออ
ยู ยู ยู
แลแลดูมดแบบว่าแบบ
เรา
ลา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 อะไรใครมด
ล่าเริงนั่นน่ะ
ลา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 
ทำไมเขาล่าเริงจังวะเนี่ย
กินยาเขย่าขวดปะเนี่ย
ใช่เขาก็ว่า
เอา โอ้เร็วเร็วช้ากันจังเลย
ไม่มีรถไง
เออ
ลาลาลา
วันนี้ดูแปลกๆกันเนี่ย
ลา ลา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 
กลายเป็น
ตอนแรกเห็นเช้าเช้าเห็นเห็นเห็นนั่งเราเบื่อเนาะพอเห็นที่คุณโทนี่แล้วนี่แบบว่า
เออ เออเพราะ
โอ้
เห็นโทนี่ทีข้างใคร
ใช่
ไปทางไหนต่อ
ตบสักที
ไปเออ
อะไรนะ ใครจะตบเลยนะ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ทางนี้ทางนี้
ขึ้นทางนี้
เราต้องนั่งรออ่ะ
ไหนไหน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจองให้แล้วใช่ไหม
เออ เออเดี๋ยวน่าจะมาแล้วแหละ
เนี่ยรอ
คนขับส่วนตัว
รอตรงนี้แหละ
เขาคงเขาคงไม่ใช่เจ้าวิทย์ขับหรอกผมว่าพาไปตาย
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดีมนะครับผมใครอยากมีสิทธิพิเศษมากมายกับช่องพี่ดีมแล้วมีหลายเลเวลให้เลือกก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลย โอ้ยได้ขึ้นรถหรูๆขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรูๆ
เออ
อืม
เพื่อน
เออ
เอ้ย
เออข้างหลังนั่งสบายกันไหมครับ
เออเออสบายครับผมเอ้ยว่า
สวยา
เออ
ว่าแต่เป็นเอ่อคนขับให้อ่าคุณโทนี่ใช่ไหมเนี่ยครับ
ครับผมเป็นมานานแล้ว
อุ้ยบอยอุ้ยเธอเป็นเราแบบหรูขนาดนี้วะเดี๋ยวเพื่อน
เออ
เออ
รู้มากอะ ไม่
เออ
เมื่อไหร่
ตอนนี้ตอนนี้
ทำใจเ
จะถึงวะเนี่ย
ก็สบายใจหน่อย
ออทำตัวสภาพผ่อนตามสบายนะครับผมก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ
เฮ้ยจะถึงแล้วบอย อู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยบอยบอยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เออ
โอ้ย
เออ
เออ
เจ็บ
พี่พี่ดิมพี่ดิม
เออเออ
ทำไมทำไม พี่บอย
บอย
เอ้ยยัง
โอ้
พี่บอย
ยังยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่
เอายังไม่ตายเหรอคุณว่าตายแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมทำไม
โอ้โห ไอ้บอยกูเจ็บขามากเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ มันมันมันปวดหัวว่ะเหี้ย โอ้
เฮ้ยเอานี่คือเฮลิคอปเตอร์ตกเปล่าเนี่ย
มึนตึ๊บเลยอ่ะ
ว่ามาร์คมาร์คล่าสุดยิงแน่เลย โอ้
ไม่แต่ตอนนั้นก็มีเสียงอยู่นี่โอ้
ไงเสียงยิงไม่เง
ไอ้กล่องไอ้
ย หึ
มีกล่องด้วยอ่ะ
กล่องที่เราเซตมา ไอ้กล่องที่เราเซตมาไอ้ที่คุณโทนี่เขาเซตมานี่หว่า
ไหนวะไม่เห็นเลยวะเอาลงลงลงไปดูดิ
นี่ไง
บอย
โอ้
อื้อ
โอ้ย
โอ้โห
หือ เจ็บไหม
มาดูกล่องข้าง
พี่ทีม
นะมึง
บนนั่นน่ะ
พี่ทีมลงมานี่เอา
เอานู่น <laughs> หยิบมาให้พี่แล้วกัน
เฮ้ยในนี้มีดาบ
ตรง
ใช่เหรอ
ตรงนี้
ไม่ไม่ให้
เฮ้ยคน
เอ้ยนี่นี่นี่
นี่กล่อง
โอ้
นี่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 
โอ้สวย
มานี่
เอามีแค่เกาะกระดาบเหรอวะอ๋อนู่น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 
ไหนไหน
ตรงไหนวะ
ยังจะมีอีกเหรอ
มีกางเกงเอ้ยมีรองเท้ามีรองเท้า
อ่ะเอาอ่ะ เอาเอาดาบไปเอาเอาดาบพี่บอย
ครับ
ดาบดาบดาบขอบคุณครับ
เฮ้ยโอเค
เอาแล้ว
เฮ้ยเหมือนเห็นกล่องอยู่ตรงนู้น
เออว่ะ
นี่อีกเหรอ โอ้โหทำไม
สวย
ละเกะละกะมาก อ่ะแล้ว
กางเกงอ่ะ
กางเกง
กางเกงต้องหา
ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ต้องหาต้องหา
มีแถวนี้เหรอ
อ่า
โอ้ยดีนะไฟมันไม่โดนเราอ่ะเพื่อน
โอ้โห
นี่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 
ไหน
เฮ้ยนี่ไง
อ่ะ
อ่ะ
เออแล้วแอปเปิลทองอ่ะ
โอเคเรียบร้อย
แอปเปิลทองชิปกายแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยกล่องนี้ไง
นู่น
ไหน ไหนวะบอย
เอาเอาอันนี้กล่องเปล่าเอ้ยกล่อง
อ๋อนู่น
นี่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 ขโมยหมดละ
ปิวมายันนี่เลย
ไม่ให้
เอาเอาเฮ้ยเอามา
<laughs> อ่าอ่า
บอยคือเมื่อกี้เราโดนอะไรไปวะ มันถึงตก
ว่าน่าจะมาค่าแปดว่ะ เอ้ยแปดห้า
เอาเหรอ
เดี๋ยว
คุณโทนี่พาคุณหลอนแล้วน่ะ
แสดงว่าที่ลุงโทนี่เขาบอกมันเป็นเรื่องจริงดิวะนึกว่าเขาพาเรามาทัวร์เล่นๆนะเนี่ย
อืม
แม่งเอ้ย
ห้า เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ่อ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเออ
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยหญ้าบัง
เอามาสิก็ตัวเตี้ย
เออ
เร็ว
ก็ มันสูงมากนักอะ
เอ้ยนี่ไง ใช่ปะนี่มีกล้องมีกล้องมีกล้อง บอยเพื่อนมีกล้อง
เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 
ทำไมเอ้ยเฮ้ย
จาวิทไงจาวิทจาวิท
เฮ้ยคือคือระเบิดเกือบเกือบแล้วกู
โอเค
กูเกือบเต้นละ
โอเค
โอเคโอเค ลงแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอะ
บอยบอยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ตรงไหนเฮ้ย
ปิดเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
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 โอเค
โอ้ my god
ช่างมัน
โอเค
เดี๋ยวพี่
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยไม่กับดัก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 นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
เดินเงี้ย
เฮ้ย ระบบออโต้เฮ้ยระวังเดินเดินระวังกับดักด้วยทุกคนไม่
เออ
นั่นแหละเหมือนเหมือนน่าจะรู้ตัวแล้วแหละ
เออ
เฮ้ยเข้าไป
เดี๋ยวปิดให้ใหม่อ่ะปิดละ
เร็วไม้เร็วเร็ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง
นึกว่าจะใส่ชุดเกราะไอรอนแมนนี่เกราะอะไรวะเนี่ยเกราะ
เออ
เออ
เฮ้ยอย่าลืมถ้าเราใส่เกราะไอรอนแมนเราจะเป็นอะไรอะเพื่อน
เออว่ะจะมีมัน
เป็นไอรอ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 นเออนั่นแหละ
มันอาจจะ
คงอยู่ด้วย
ระบบเจ๊งก็ได้นะเว้ย เฮ้ยบอย
ตรงนี้ว่าที่หอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
เออ
โอ้
อันนี้น่าจะลานจอดฮอแน่เลยอะ
ไม่
สวยใช้ได้
เออ คือจริงๆเราจะต้องมาลงตรงนี้เว้ย
ไอ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
หืม
อาจจะมาดีก็ได้ดูดิหน้าตาน่ารักก็ได้
ทำไมเป็นไรกัน ทำไมเป็นไร
ไม่รู้สิ
แต่
มีอะไร
ไม่คิดว่าชุด คุณลุงโทนี่เขาจะเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ทำไมอะมันมีอะไร
อะไรนะบอย
อยากไปเที่ยวนู่น
ไม่คิดว่าชุดคุณโทนี่คุณคุณดุคุณลุงโทนี่จะเยอะขนาดนี้นะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
หรือว่าเป็น แบบว่าทีมงานเขาเรียกว่าอะไรนะ
อย่าง ทำไมอะเขาเขาก็ดูเป็นมิตรดีนะ
ทีมงานของ โอ้โห
โอ้โหบอยเราต้องไปแล้ววะ อืม
โอเค
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้โหมันมันตีติดไฟด้วยอะ
ตีสะท้อน
โอ้
มามามา
โหดี
อือหือ
มันไม่ใช่น้อยๆนะน่ะ
โอ
อุ้ยอุ้ย
้ยกี่ตัววะเนี่ย
อุ้ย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 
มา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 โดนพี่มา
โอ้โห
อุ้ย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 
ลุมอย่างเดียวเลยว่ะ มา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 
อือหือ อือหือ
มา
โอ้โห
อุ้ยไม่เงยอุ้ย
โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ย
โอ้โหโคตรเยอะ
ไหวไหมทุกคนไหวไหม
อือหือ
ไวไวไว
ไหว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 
ไหวนะดีดีดี
ไหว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 
โดตีสวย
โอเคอุ้ย
ฟาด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 
อือหือ อุ้ยอุ้ย
หมดแล้วหมดแล้วทุกคนหมดแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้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 
บอยไหวไหม
ไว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  เฮ้ยหรือว่าจาวิทมันโคลนนิ่งวะเฮ้ยกล้อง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 เดี๋ยว
อ๋อ พี่ดีมหาย
กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ทุบเพื่อนทุบ
โอเค
เออ
โอเค โอ้ย
เข้าทางนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่แหละ
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกล้อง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 เฉยเฉย
เฮ้ยกล้อง
มึงปิดตรงนี้ก็ได้เพื่อน มืดมากเลยว่ะเพื่อน
มีอะไรอีกไหม
นี่มันมืดเลยนะกล้องกล้องกล้อง
Hello welcome
กล้องกล้องกล้อง
กล้องกล้อง
โอ้ยโทษโทษ
ไอ้บอยไม่เอ้ย เฮ้ยทำไมมันมืดไวจังวะเนี่ย
มันทำยังไงเนี่ย มันมืดแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่แต่มันมีมันมีระบบอยู่นะระบบแบบทำให้เช้าได้อะ หาปุ่มก่อนเฮ้ย
โอ้โหแล้วปุ่มมีเยอะมากเลยนะ
กูจะเดี๋ยวกูจะไปหาตรงนี้นะ
ลองสุ่มดิ อ่ะกูหาตรงนู้นหาตรงนี้ก็ได้ไม่อยากกดมั่วเลยวะ
ได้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  เออ
เฮ้ย
โอเค เออเอ้ยแต่วิวข้างนอกสวยดี
โอเค โล่ง
ทุกคน ทุกคนเจออะไรไหมอ่ะ
โอ้โห
เจอปุ่มยัง
อยู่ไหนกัน
ปุ่มต่ออุ้ย
เจอตอเลยเพื่อน
บอ
กูเจอกูเจอตอเพื่อน
ไหน กูก็เจออีกตัวหนึ่งเพื่อน
อืม
แต่
ทำไมอะมีอะไรอะ
ไหนบอยอยู่ไหนเพื่อน
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
กูกูกูเจอตอเพื่อน
อุ้ยโอ้โห
อือหือนี่ที่นี่คือที่ไหนอะ
ไปมานี่ก่อน
ทำไมอะ ทำไมมีอะไรอะ
นู่น
วันนู่นเนี่ยไม่
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมันมา
โอ้ย
โดนจับตีตูดแล้วเนี่ย
เอ้า
มานี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้างบนนะ ไม่เห็นนะนั่นน่ะ
ทำไมอะข้างบนมีอะไรอะไหนทาง
เนี่ย
ก็ดูสินั่นน่ะ
ขึ้นอะ ไหนทางขึ้นอะ
อ่ะ
โอ้
มานี่มามายืนตรงนี้มา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันบินละ
โอ้ช่างไม้แล้วไปบอยกูไม่ไหวแล้วกูหัวร้อนแล้วมานี่
เอ้า
โหนักใช่ไหมมึงโหนักใช่ไหมอุ้ย
เออ
อืม
ทำอะไรกันอะ
อ๋อ Mark หนึ่งกูลืมอันนี้มันชุด Mark หนึ่ง Mark หนึ่ง
ทำอะไรกัน
อ่ะ
ทำอะไรกัน
แสดงว่ามัน เมื่อกี้
เอ้ยถอดถอดตรงเนี้ย
แสดงว่าดาบแรงนะเนี่ยดูจากทรงเนี่ยที่พี่โทนี่ให้มาลุงโทนี่เนี่ย
สุดยอดหล่อหล่อแล้วใจดีอี
เอาที่สบายใจ
เออมัน
<laughs>
บอยเมื่อกี้กูเจอกูเจออีกร่างหนึ่ง
แสดงว่ามันต้องเหลือ แปดห้าใช่ไหม
ไม่รู้แต่ตัวใหญ่มาก
โห
ไม่เอาทางนี้อีกทางอืม
ทำไมอะ
อืม
เฮ้ยห้องน้ำ
บอยก่อน
ส่องได้ด้วย
ตอนนี้เขายังไม่เห็นเราเว้ยเราไปหาไอ้ที่มันเปิดเปิดให้มันตอนเช้าก่อนไหมเพื่อนมันมีปุ่มอยู่
ในห้องนอน
อย่าลืมอย่าระบบ automatic มีนะเว้ย ฐานทัพเขาอะ
เขา มึงบอกเขาไม่เห็นแต่เขาเห็นเราตั้งแต่เราขับเครื่องบินมาเลยนะ
ชิบหายอย่าบอกนะคนนั้นเขาเป็นคนยิงเราตกมา
ไม่เห็น
ก็ไอ้
ไม่นะ
มาร์คตัวนั้นแหละ
โอ้
เอ้ยไปหาไปหาปุ่มเปิดเช้าก่อนไป
โอ้
แล้วอยู่ไหนอะ
ก็เมื่อกี้กูบอกให้หาปุ่มไม่หากันล่ะ
เฮ้ยห้องครัว
กูหากันโอเคกูโดด
ห้องครัวมีอะไรกินบ้าง
เอ้ย
บอยเป็นไร
ตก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 เพื่อน
โอ้
อ๋อ
ตก
ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
กูเดินหากันเพื่อน
เออ
ไหนไม่อะไรอ่ะ
โอเค
อุ๊ย นั่นแหละ เฮ้ยอะไร ตกใจหมดแม่งเอ้ย
ตกใจ ไม่
โอเคเจอละ
ไหนบอยอุ้ย
โอ้
โอเค
โอเคโอเคเช้าแล้วแล้ว
แล้วกูขึ้นไปไงเนี่ย
สวยบอย
เขาเขาเขาไอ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 ตัวนั้นจะไม่เห็นเรามากกว่าเดิมเหรอ
เออน่ะก็พร้อมบวกเสมออ่ะ
มา
มานี่มานี่
ร่างกายต้องการกระทะ
เฮ้ยแต่ดาบมันแรงแปลกๆวะบอย
นั่นดิ
นั่นนี่
ช่างมันเถอะบอยอยู่ไหน
กูเตรียมเปิดแล้วเพื่อน เขายังไม่เห็นยังไม่เห็น
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึงนะเหมือนกูเห็นเชี่ย
อะไร
ถุงมือธานอส
ไหนวะ
ไหน
วิเออว่ะ ชิป อุ้ย
เออ
จะตีทำไมเนี่ย
กูกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ก็ตีทำไม
บอย
กูกลับ
เรามาขนาดนี้แล้ว
ฮะ มึงพูดขนาดนี้เหรอมึงคิดว่ากูใจป๊อตเหรอฮะ
เออ
งำงำงำ
คุณโทนี่เขาฝากมาขนาดนี้เราต้องสู้ไหวดิเพื่อน
โอ้ โหกูเปลี่ยนคำพูดละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเลือดแปดสิบห้าล้านสุดยอด
โอ้ โห
มาร์คแปดห้าเนี่ยโอ้โห
อืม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  ตีให้ตกตีให้ตกเฮ้ย
แต่
ไม่ตายหมด
ไม่ตาอ้าว อุ้ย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 
เฮ้ยไอ้ไอ้บอยเราลงน้ำดีไหม
อุ้ย
กล้าเสี่ยงกับกูไหม
เฮ้ยมันบินมันบินอย่าลืมมันบิน
ค่ะ
อุ้ยเอาไม้
ได้เพื่อน
ไม้หาทางขึ้นมาหน่อย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอเค
มาบ่
อย่าอย่าอย่าให้มันตกเพราะยังไงมันก็บินได้อย่าให้มันดีดนิ้วอย่าให้มันดีดนิ้ว
ใช่ เฮ้ยบอยฟังกูก่อนเพื่อนยิ่งตกยิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่า
ดีเลือดยิ่งน้อยแล้วมันก็เราก็รอมันวาร์ปขึ้นมาไง
ได้เลยได้เลย
เอาเลยตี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 เลย
อืมอืม
ตีเลยตีเลย
ตีเลยตีเลย
โหจะ
ตีเลย
ถึกมาก
ตีเลยตีเลย
ถึกมาก
มากถึงมากดีพยายามอย่าให้มันดีดนิ้วต้องรีบฆ่ามันก่อน
ตีเลย ตีเลย
ได้ได้ได้
ตีเลย
ดีดนิ้วนี่ชิบหายแน่
เอ้ยจะตีพี่ทำไม
ตีเลย
โอเค
ตีมันตีตี
โอเคโอเคโอเคเออ
ตีเร็ว
บอยบอยไอ้บอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยช่วยช่วยกันตีกันช่วยกันตีก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นอะไรไม่นั่นนะเพื่อน เอ้ยเอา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  อุ้ย
ชิบ
อุ้ย
ไงเนี่ยไงเนี่ย
ไม้ตีมันลงมาไม้ตีมันลงมา
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช้คาถา สมโลกุงกิงสมนิงยมโดชบด
อุ้ย อุ้ย
เอ้ย
ดัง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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
กูเอามั่งหนึ่งสองสาม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วโอ้โห
เอ้ย มาแล้ว
โอเค
อือหือ
อืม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 
ยังยังดีดรสเต็งสอนกูมา
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยบอยบวกข้างล่างเลยไหม เอาเลยเว้ย
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่มันอยู่มันอยู่มันไว้
มา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันพับ
มากูบวกอย่างนี้ไปเรื่อยเลยเพื่อนมา
อุ้ยเจ็บขา
โอเค
มามา
โอเค
อย่าให้มันตกน้ำก็พอ
โอเค
โอ้เออเออเฮ้ยอย่าให้มันตกน้ำ
อือหือ
ตีอืมอืม
อุ้ย
ตีตีมันตีมันตี
อุ้ยอุ้ย
ตี ตีตี
อุ้ย
ตี
ผิดอะไร
ตี
เอ้ยผิดคนผิดคิว
อะไร เออ
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว
เออเข้าใจไหมห้ามตีอย่างเงี้ย
อุ้ยมันลงน้ำ
เฮ้ยไอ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 มด
นี่กูลงไปอยู่กับมันเลยอ่ะ
เออว่ะ ค้างยิ่งดีอุ้ยพี่ติดเอ้า
อุ้ย
จะขึ้นไปไงวะเนี่ย
ลงไปอยู่ลงไปอยู่กับมันแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันติดมันติดตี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  แล้วมันดีดเร็วตี
จะ จะตกแล้วจะตกแล้ว
จะตกแล้วมันมาถึงมันจะตกแล้ว
กูจะตกแล้ว
เรา เฮ้ยตีตี
โอเคโอเคโอเค
เออใกล้มือใกล้ตีนหน่อย
อือหือ
อืม
อือหืออือหืออือหือ
อืม อืมกูกูจะ
อือหือ
เรียบร้อยแล้ววีมใกล้ล่วงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึงไอรอนแมน
กูเนี่ยไอ้สัส
อือหือ
เล่นไม่พักเลย
อือหืออืม
กู
อืม
โอ๊ยบอยกูจะตกแหล่ไม่ตกแหล่เลยน่ะ
อืม ไอ้คาถาที่เราเรียนมา
เอาเฮ้ยกูใช้ด้วย
คาถามึง
เฮ้ยจิ๊บเอา กูผิดคาถาแล้วเนี่ย อ่ะตรงนี้แหละดีใกล้มือใกล้ตีนอืมอืม
โอ๊ย
เออเออเออ
โอ้โหโอ้อือหือ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วเร็ว
โอ้โห
โอ้ยลงน้ำแล้ว
เฮ้ย ลง
อ่ะแล้วเครื่องไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่ช็อตมันบอกแล้วไอ้คอมพิวเตอร์มันเสีย
ไม่พังไม่อะไรเหรอ
อุ้ยอุ้ยมัน
อือหือเอามาเหอะมาในน้ำก็มา
โอ้โห เกาะแรงมาก
ในน้ำมา
อือหืออือหือ
กูวางเกเตอร์แล้วมา
เฮ้ยเฮ้ย ยิ่งลงน้ำยิ่งยิ่งดี
เออเออ เออ
โอเค
มันจะได้ช็อตไง เนี่ยลดไวมากเลยเลือดอ่ะ
โอเค โอ้โหอืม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 
ตายตายตาย
อือหือ
อ่ะ
วันฮิตวันฮิต
อี
เออ
อือ ว่าแต่เราจะขึ้นยังไงอะ
เป็นนั่นดิ
เออ อ้าวนี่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 
เป็นยังไงทางขึ้น โอเค
บันไดอ๋อโอเค
นี่ไง
เดี๋ยวเราต้องไปเอ้ย
ไปไป เฮ้ยบอย บอยเอ้ย
เอ้ย
มึงใช้คาถาที่เราใช้กันตอนเด็กๆดิที่เราเรียนในโรงเรียน
ใคร
เออคาถาเมื่อกี้ไม่ใช้
นินจา
ขึ้นไปดิ
ที่เราเรียนโรงเรียนนินจาบอย
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนสายเข้า
เหนื่อยใช่เล่น
อะไรอะ
อ่าเอออ๋อเหรอครับ เอออ๋อคุณโทนี่เหรอ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคคร
อยากคุยอะอยากคุยกับเขาอ่ะ
ับ ครับผม
พี่บิว
อันนี้คือ
อยากคุยอะ
คือระหว่างมามันมีปัญหานิดหน่อยฮะ
อะไรวะบอย
ครับผม ครับครับ อุ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับ
อะไรวะ
อะไรวะ
ครับผมงั้นแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับครับครับขอบคุณครับ คุณโทนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเครื่องบินมารับ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
มาที่ไหนพร้อมปะ
เดี๋ยวเขาบอกจะจ่ายให้อย่างงามเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องทำแม่งแล้วหนังอะทุกคน
อย่าอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมบอกเขาด้วยนะว่าลายเซ็นอ่ะอี
เขาบอกไม่ลืม
จะคั่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวไปรอตรงเขาบอกว่าไป
ขอขอขอกอดเขาสักที
อืม
โอ้
ไปรอ
อืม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 
โห ร้อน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 
ทีม
อืมหืม
เขาบอกว่าไปรอตรงไอ้เนี่ยตรง อะไรนะตรงฮออ่ะตรงฮอที่เราเจอตอนนั้นอ่ะ
อ๋อเออไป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 
ไหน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 อยากกอดเขาจังเลยยังไม่เอาลายเซ็นเราได้ไหมอ้าวร้อน
วิ่งอ้อมเนี่ย โอเค
อืมอืม
พอแล้ ว
จะฟ้องแม่ให้หมดเลย
เป็นยากอะ ไม่เอา ไม่ได้เดี๋ยวแม่รู้ว่าเราบ้าผู้ชาย
เออ
เว้ย
แล้วแล้วส่วนตรงนี้เขาน่าจะแบบว่ามัน renovate ใหม่มั้ง
เฮ้ยนี่นี่นี่กล้องเราไม่ผิดแล้วเว้ยบอย เราไม่ต้องห่วงละ
ไหน
นี่ <laughs> ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
เออเออเดี๋ยวเครื่องบินอีกไม่นานเดี๋ยวก็มาละ
เอาเหรอไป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  ลุยลุยลุย
โอเค
ไปไม่รอกันเลย
มาส
มามา
ิ
มามาให้อุ้มไหม
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
เออเออมาแล้ว
โอ้ยกว่าจะมาแม่งเอ้
รอมา
ย
Stala.